อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของรสชาติขนมไทย คนที่ยังทำได้มันเหลือค่อนข้างน้อยแล้ว อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนหรือแบบทานขนมไทยกันเยอะๆ ทุกขั้นตอนไม่มีเครื่องจักรเป็นโฮมเมดแท้ๆจริงๆนะคะ เดิมเราสองคนทำงานประจำกันก่อน ถ่ายรูปเป็น content creative แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โควิดรอบ2เข้ามางานถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมี เราก็เลยเอาขนมไทยของที่บ้านเริ่มจากเมนูขนมใส่ไส้เนี่ยค่ะ เอามาถ่ายรูปเล่นแล้วโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว
แล้วก็เพื่อนๆสนใจสั่งขนมกันเราก็เลยเปิด pre-order กลายเป็นแบบคนชอบ
แล้วลูกค้าก็จะถามว่าขนมเนี้ยใครทำคุณยายทำค่ะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อร้านว่ายายทำให้หลานขาย
เราต้องคงรสโบราณไว้สมัยปู่ย่าตายายที่เขาสอนเรามาเป็นรสชาติเดิมๆสูตรมาตั้งแต่100 กว่าปีแล้วตั้งแต่คุณยายคุณแม่ลูกแล้วมาหลานเหลนแล้วชั้นที่5แล้ว
แต่ละเมนูที่คุณยายทำนอกจากเรื่องความพิถีพิถันมันจะต้องใส่ใจใช้เวลาขนมใส่ไส้ใช้เวลากวนค่อนข้างนานมากๆหลายชั่วโมงเพื่อให้ได้แป้งที่ texture ข้นๆแล้วเวลาไปเก็บไว้จะสามารถเก็บไว้ได้นานแล้วเวลาทานก็อร่อยหรือแบบตั้งแต่ต้นทางการเลือกใบตองที่เราจะต้องใช้สวนประจำตลอดทุกขั้นตอนไม่มีเครื่องจักรช่วยมันจะเป็นแบบทำมือขูดมะพร้าวก็มือฉีกใบตองเช็ดใบตองปั้นไส้เป็นโฮมเมดแท้ๆจริงๆนะคะ
มันมีจุดเด่นก็คือเราห่อเนี่ยไม่เหมือนใครไม่มีทางมะพร้าวห่อเหมือนสมัยโบราณทำให้คนจำง่ายไส้เราก็หวานประมาณปานกลางแต่ต้องใช้มะพร้าวทึนทึกและน้ำตาลโตนดที่หอมอร่อยตอนนี้ซึ่งหายากมากน้ำตาลที่อร่อยขนมของเราไม่ได้อบควันเทียนค่ะเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบเราใช้กลิ่นธรรมชาติที่ว่าหอมมาจากน้ำตาลที่อร่อยขนมถ้วยเราทำวันต่อวันพอนึ่งเสร็จก็ออกขายเลยกะทิใหม่หอมคั้นสดทุกวันหอมด้วยกลิ่นธรรมชาติของเขาเองไม่ได้ปรุงแต่งไม่มีสารไม่มียากันบูดใส่ในนี้แน่นอนใบเตยสดใบเตยแท้ไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่ยากันบูดขนมเทียนเนี่ยแป้งมันนุ่มอร่อยไส้เผ็ดกำลังดีแล้วก็เราห่อได้ใช้ไม้กัดอย่างเงี้ยคือจุดที่คนจำง่ายปกติเขาจะห่อแล้วเขาใช้เหน็บกันแต่เราใช้ไม้กัดคนจะรู้จักในนะว่าขนมเทียนเจ้าเนี่ยที่มีไม้กัดนะมันอร่อยจริงๆ
ปูก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์นะไม่คิดว่าคนจะชอบขนมไทยเยอะขนาดนี้ส่วนหนึ่งปูคิดว่ามีรูปลักษณ์ที่แบบมันอาจจะแปลกตาสำหรับคนรุ่นใหม่แล้วก็อาจจะชวนให้คิดถึงสำหรับ
วัยกลางคนอย่างเราเนี่ยค่ะก็จะนึกถึงเวลาที่แม่เคยซื้อขนมแบบนี้ให้ทาน
ส่วนใหญ่เราจะเน้นแบบฉลอมตะกร้ากระเช้าที่ทำให้บรรยากาศมูทโทนมันไปด้วยกันได้กับขนมไทยทุกคนเขาก็จะแบบเอ้ยน่ารักนะลูกค้าก็ชอบก็เป็นงานสานของกลุ่มชุมชนอีกทีนึงที่เป็นคุณป้าคุณยายเหมือนเป็นการผสมผสานกันระหว่างคนรุ่นใหม่อย่างเราก็คือถนัดขายถนัดถ่ายถนัด present ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยก็ต้องยกให้คุณยายเพราะว่าถ้าเกิดรูปลักษณ์ที่สวยแต่ว่ารสชาติอ่ะมันยังไม่ถูกใจไม่ถูกปากขนมก็จะไม่เป็นที่นิยมแบบทุกวันนี้ค่ะ
ใครที่อยากทานขนมไทยของเรานะคะ ก็มาได้ที่อารีซอย 1ค่ะ เปิดทุกวันพุธเสาร์อาทิตย์ 7 โมงค่ะ ถึงเที่ยงหรือขนมหมดก่อนหน้านั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่อยากลิ้มรสความอร่อยขนมไทยฝีมือของคุณยายอะค่ะสามารถมาได้ที่ร้านยายทำให้หลานขายนะคะ